ในยามเช้าของเมืองเกียวโต แสงอาทิตย์ลอดผ่านบานหน้าต่างกระดาษ มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องเล็กๆ เขากำลังขัดชามชาใบหนึ่งอย่างเงียบงัน ทุกจังหวะของมือไม่ได้เร่งรีบ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยสมาธิและความสงบ เขาทำสิ่งนี้มาตลอด สามสิบ ปี โดยไม่เคยถามว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ เพราะสำหรับเขา ความหมายไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การได้อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ในญี่ปุ่น พวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่า Shokunin คำที่ดูธรรมดาแปลว่า ช่างฝีมือ แต่เบื้องหลังมันคือจิตวิญญาณของความมุ่งมั่นและความละเอียด Shokunin ไม่ได้หมายถึงคนที่ทำงานเก่ง แต่มันหมายถึงคนที่ทำทุกสิ่งด้วยหัวใจทั้งหมด คนที่เชื่อว่าการกระทำเล็กๆ ก็มีคุณค่า ถ้าทำด้วยความตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ ช่างตีดาบ ช่างทำราเมง หรือแม่บ้านที่จัดดอกไม้ไว้ตรงโต๊ะอย่างเงียบๆ ทุกคนล้วนเป็น Shokunin ได้ ถ้าเขาเคารพในสิ่งที่ทำ นักปราชญ์ญี่ปุ่น โซเอสึ ยานางิ เคยเขียนถึงเรื่องนี้ว่า ความงามของช่างฝีมือ อยู่ที่ความถ่อมตนในงานของเขา เขาไม่ได้พูดถึงศิลปินที่มีชื่อเสียงนะ แต่พูดถึงคนธรรมดาที่สร้างสิ่งงามจากความตั้งใจ ในมือของเขา ความเรียบง่ายกลายเป็นความลึกซึ้ง ในเมืองเซกิ จังหวัดกิฟุ ซึ่งเป็นเมืองแห่งดาบมานับร้อยปี มีชายคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเรียนรู้เสียงของเหล็ก เขาบอกว่าเหล็กที่ดีจะบอกเราเองว่ามันต้องการอะไร หน้าที่ของเขาไม่ใช่แค่ตีดาบให้คมนะ แต่คือการฟังให้เข้าใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้า การตีเหล็กแต่ละครั้งจึงเป็นการฟังธรรมชาติของเหล็ก เป็นการฝึกใจให้สงบและอ่อนโยน นั่นคือหัวใจของ Shokunin การทำงานด้วยใจที่ฟังอย่างลึก ไม่ใช่ใจที่เร่งจะควบคุม ที่โตเกียว มีร้านราเมงเล็กๆ เปิดอยู่ในตรอกแคบ เจ้าของชื่อซาดาโอะซัง ชายวัย เจ็ดสิบ ปีที่ตื่นตีสี่ทุกวัน เพื่อเตรียมน้ำซุปที่เขาปรุงมากว่า สี่สิบ ปี เขาพูดอยู่เสมอว่า รสชาติของวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน แม้เพียงหนึ่งหยด สำหรับเขา การต้มซุปไม่ใช่การทำอาหาร แต่มันคือการฝึกใจให้สงบ เขาบอกว่าถ้าใจไม่สงบ รสชาติของน้ำซุปจะไม่กลม เขาทำงานซ้ำๆเหมือนเดิมทุกวัน แต่ไม่เคยรู้สึกว่าน่าเบื่อ เพราะในความซ้ำเขาพบความหมายใหม่ทุกครั้ง นี่แหละ Shokunin ผู้ที่เห็นความศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งธรรมดา จิตวิญญาณของ Shokunin ไม่ได้อยู่แค่ในโรงช่าง แต่มันอยู่ในทุกมุมของประเทศญี่ปุ่น เช่น ทีมทำความสะอาดรถไฟชินกันเซ็น ที่คนทั่วโลกเรียก The Seven Minutes Miracle เพราะพวกเขาทำความสะอาดขบวนรถ สิบหก โบกี้ ให้เสร็จภายในเวลาเพียงแค่ เจ็ด นาที แต่สิ่งที่น่าประทับใจไม่ใช่ความเร็ว แต่คือความเคารพในงานที่ทำ ทุกคนยิ้มให้ผู้โดยสาร ทุกคนทำงานเหมือนกำลังรายรำอย่างงดงาม เพราะพวกเขารู้ว่า งานของเราคือส่วนหนึ่งของความสุขของผู้คน นี่คือ Shokunin ในยุคใหม่ ผู้เปลี่ยนความเรียบง่ายให้กลายเป็นศิลปะ อีกตัวอย่างหนึ่ง คือเชฟซูชิ จิโร่โอโนะ ชายวัยกว่า เก้าสิบ ปี จากร้านซูเกียบาชิจิโร่ ผู้ได้รับดาวมิชลินถึง สาม ดวง แต่เขายังตื่นตีห้าทุกวันเพื่อฝึกเหมือนเดิม เขาเคยพูดว่า จงอุทิศชีวิตให้กับสิ่งที่ทำ เมื่อถึงวันหนึ่ง งานของเจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าเอง สำหรับจิโร่ การปั้นซูชิแต่ละชิ้นไม่ใช่เรื่องของรสชาติ แต่มันคือการฝึกใจให้คม และนิ่งเหมือนดาบ หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิปี สองพันสิบเอ็ด ช่างฝีมือหลายคนในภาคโทโฮคุสูญเสียทุกอย่าง แต่พวกเขาไม่ยอมให้ชีวิตจบลงตรงนั้น พวกเขารวมตัวกัน ใช้เศษไม้และวัสดุจากบ้านที่พัง สร้างงานหัตถกรรมที่เรียกว่า Tsunami Memorial Craft เฟอร์นิเจอร์ และของตกแต่งที่ทำจากเศษซากความทรงจำแต่เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตใหม่ หนึ่งในช่างพูดเบาๆว่า ฉันไม่ได้แค่ซ่อมของ แต่กำลังซ่อมหัวใจของตัวเองด้วย นี่คือ Shokunin ที่งดงามที่สุด ผู้แปลความสูญเสียให้กลายเป็นการเยียวยา Shokunin สอนเราว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จ แต่มันอยู่ในช่วงเวลาที่เราทำสิ่งหนึ่ง ด้วยหัวใจทั้งหมด ทุกครั้งที่เราทำสิ่งใดด้วยความตั้งใจ เรากำลังขัดเกลาจิตใจของเราเอง เหมือนช่างที่ขัดไม้ ยิ่งขัด ผิวก็ยิ่งเรียบ ยิ่งทำซ้ำ ใจก็ยิ่งละเอียด เราอาจจะไม่ได้เป็นช่างฝีมือนะ แต่เราทุกคนสามารถเป็น Shokunin ในแบบของตัวเองได้ เวลาที่ครูสอนด้วยความใส่ใจ เวลาที่แม่ทำอาหารด้วยความรัก เวลาที่เราทำสิ่งเล็กๆ อย่างซื่อสัตย์และมีสติ นั่นแหละคือ Shokunin เพราะหัวใจของ Shokunin ไม่ได้อยู่ที่มือที่สร้าง แต่อยู่ที่ใจที่ตั้งมั่น และไม่หลงลืมคุณค่าของสิ่งตรงหน้า Shokunin ศิลปะแห่งความมุ่งมั่นและความละเอียด คือการเปลี่ยนการทำงานให้กลายเป็นการภาวนา การเปลี่ยนความซ้ำซากให้กลายเป็นความสงบ และการใช้มือธรรมดานี่แหละ เพื่อสร้างสิ่งที่ไม่ธรรมดา